เสียดายในการเกิดเป็นมนุษย์ของพวกเรายิ่งพบพุทธศาสนา
นี่ครับหลวงปู่มาแล้วครับ รอใส่บาตรครับ
อยากจะให้พวกเราเข้าใจเรื่องพุทธศาสนา อยากจะให้พวกเราเข้าใจเรื่อง การทำบุญในพุทธศาสนา
นี่ครับ
และการที่จะดูแลพุทธศาสนาด้วย เพราะอาศัยพวกเราทุกคนลูกทั้งพระด้วย
รอใส่บาตรหลวงปู่ครับวันนี้
ทั้งสามเณรด้วยทั้งแม่ชีพระขาวอุบาสกสิกา ถ้าไม่มีพวกเราพุทธศาสนาก็ไม่มีนะลูกนะดูแลรักษาร่วมกันเพื่อให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง การดูแลพุทธศาสนาก็คือการที่พวกเรานำ
นี่ครับ
คำสอนในพุทธศาสนาไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อประพฤติปฏิบัติได้แล้วเราก็บอกวงศาคณาญาติต่อไป
รอใส่บาตรช่วงเช้าครับ
ศีลห้าตรงนั้นพุทธศาสนาต้องทำให้ดีที่สุด ต้องทำให้คนอื่นในศาสนาอื่นเขาได้รู้ได้เห็นว่านี่คือพุทธศาสนาต้องมีศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ ลักทรัพย์ ไม่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียกัน ไม่ พูดปดมดเท็จ ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาต่างๆถ้าลูกทำได้ลูกก็เป็นชาวพุทธเริ่มแล้วเริ่มที่จะเป็นชาวพุทธแล้วก็ตั้งใจหมั่นขยันในการศึกษาหาความรู้มีเวลานี่ลูกไม่ใช่ว่าจะมีเวลาให้กับทางโลกอย่างเดียวอย่าลืมว่าโลกสงสารนั้น ลูกไม่ได้ติดตัวไปในช่วงที่ลูกตายแล้วนะ เหมือนเจ้าวุฒิเห็นไหมนะ รถคันนั้นได้ไปหรือไม่ ไม่ได้อะไรไปเลย เมียก็ไม่ได้ไปลูกก็ไม่ได้ไป แม้แต่การงานที่กระทำอยู่ก็ไม่ได้ไปด้วย ได้อะไรไปนะลูกได้บุญกับบาปเท่านั้นไป บุญดีหรือบาปดี บุญเย็นนะลูกบาปร้อน บาปอกุศลมันร้อนบุญนี่เย็นชุ่มเย็นตลอดตลอดบุญนี้จึงดีจึงเลิศจึงประเสริฐ ขอให้ลูกตั้งใจสร้างคุณงามความดีเพียงการรักษาศีลห้าให้สมบูรณ์บริบูรณ์เท่านั้นลูกก็สามารถ ที่จะนำพาบุญกุศลเข้าสู่จิตสู่ใจได้อย่างสบาย ชุ่มเย็นได้แล้วเพราะไม่ต้องวุ่นวายก่ายกองกับใคร ไม่ต้องสัมมาเลเทเมาไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวลูกก็อบอุ่นพ่อก็อบอุ่นแม่ก็อบอุ่นอยู่ร่วมกัน เวลาพลาดพลั้งมาในการทำงานผู้เป็นเมียก็ต้องให้ กำลังใจผัว เวลาเมียพลาดพลั้ง ผู้เป็นผัวก็ต้องให้กำลังใจเมีย เวลาผัวเผลอเลอ ในการ คำพูดที่ไม่ดีเมียก็ต้องให้อภัยผัว เวลาเมียเผลอเลอในคำพูดที่ไม่ดีผู้เป็นสามีผู้เป็นผัวก็ต้องให้อภัยเมีย มันก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็สร้างสวรรค์ในครอบครัวได้แล้วนี่ลูก นี่ความสุขในพุทธศาสนาที่สอนแต่พวกเราทำไหมล่ะลูกแต่พวกทำพวกเราทำก็แสดงว่าพวกเราเป็นชาวพุทธแท้ละ เป็นครอบครัวพุทธไหมล่ะหรือเป็นครอบครัวเปรตครอบครัวผีพิจารณาเอานะลุงปู่พูดให้ลูกเต้าฟัง ลูกเป็นครอบครัวชาวพุทธแท้ไหม หรือลูกเป็นชาวหรือลูกเป็นครอบครัวเปรตครอบครัวผีแต่เอาพุทธศาสนาเข้าไปพูดว่าเราเป็นพุทธเป็นพุทธเอาพุทธศาสนาเข้าไปเขียนไว้ เขียนไว้ในบ้านนั่นแหละว่าเราเป็นชาวพุทธเขียนไว้ในบัตรประชาชนนั่นแหละ ในสำเนาทะเบียนบ้านนั่นแหละที่ว่าเขียนไว้ในบ้านว่าเราเป็นชาวพุทธชาวพุทธแต่ลูกเป็นชาวพุทธหรือยัง เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมีศีลหน้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์หรือยังลูกเข้าใจซึ่งกันและกันหรือยังระหว่างผัวกับเมียเข้าใจซึ่งกันและกันหรือยังระหว่างลูกเต้าวงศาคณาญาติลูกนี่แหละครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวพุทธแท้เมื่อลูกทราบแล้วก็พึงนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขจะได้เกิดขึ้นในครอบครัวที่อบอุ่นของพวกลูกพวกเต้าทุกคนไม่ว่ามนุษย์ด้วยนะจะเป็นมนุษย์ก็ตามไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ตามไม่ว่าจะเป็นพวก วิญญาณก็ตามก็ต้องมีครอบครัวหรือจะเป็นพวกกายทิพย์เทวเทวดาก็ตามเมื่อนำพุทธศาสนานำหลักคำสอนของพุทธศาสนาไปปฏิบัติขัดเกลา สิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตจากใจได้ ครอบครัวของลูกของเต้าในภพทั้งสามก็จะมีความสุขแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาสาธุ